สวัสดีครับวันนี้วันอังคารที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 18:19 น.โดยประมาณนะครับผม วันนี้ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผมอยู่ด้านข้างอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับผม ซึ่ง วันนี้นะครับดาวดินจะพาทุกท่านไปดู อาหารน้องหอยเชอรี่นะครับผม ที่ดาวดินได้ทำการปลูกไว้ให้เขานะครับผมซึ่ง เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านไปรับชมกันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งนะครับคุณจะไม่พลาดการแจ้งเตือน หลังจากที่ดาวดินได้โพสต์คลิปใหม่ๆลงนะครับผม ซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับผมดาวดินก็ได้นำ นะครับ เป็นผักนะครับจะเรียกว่าผักก็ได้นะครับผมสามารถนำมารับประทานได้นะครับผม ซึ่ง นะครับเขาเรียกว่า ต้นผักชูรสนะครับหรือเรียกว่าคะน้าเม็กซิโกนะครับผมซึ่งเรียกได้หลายชื่อนะครับเลยนะครับผม ซึ่งดาวดินก็ได้นำนะครับมาปลูกไว้นะครับผม ด้านข้างอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมเลยนะครับอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับอยู่ตรงนั้นเลยนะครับผม เป็นอยู่ข้างๆบ้านนั่นเลยนะครับผมใช้ชื่อว่าอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับ ซึ่งแปลงด้านข้างๆนี่ก็คือเป็นพื้นที่นะครับว่างเปล่านะครับผมมีเจ้าของนะครับผมแต่ นะครับไม่ได้มาปลูกสร้างบ้านนะครับหรือว่าทำอะไรนะครับดาวดินก็ทำการตัดหญ้านะครับเพื่อไม่ให้มันรกนะครับผมจะได้ ไม่มีงูหรือสัตว์มีพิษเข้าไปในบ้านนะครับผมหรือว่าเข้าไป กินนะครับน้องหอยเชอรี่นะครับผมที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับผม อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศด้านนอกนะครับผม นี่นะครับเป็นที่ว่างเปล่านะครับดาวดินก็ทำการตัดหญ้านะครับมีการปลูกต้นกล้วยนะครับผม ปลูก นะครับผม มะเขือพวงนะครับ รวมทั้ง มะยมนะครับไว้เพื่อไม่ให้ มันรกมากนะครับผม ซึ่ง ตอนนี้นะครับผมก็มีปัญหานะครับ หญ้าขึ้นบริเวณริมฟุตบาทนะครับผม ดาวดินก็เลยได้ลองนะครับนำ นะครับเศษไม้นะครับผมเฟอร์นิเจอร์ที่ดาวดินไปรื้อทำลายขนทิ้งนะครับผมที่ลูกค้าไม่เอานะครับมาวาง ซ้อนๆกันอย่างนี้ครับรวมทั้งกระจกนะครับเพื่อให้ อะไรเอ่ยนะครับให้หลายท่านลองเดาดูนะครับผมเพื่อที่ว่าจะให้หญ้าตายนะครับผมหรือว่าพวกเถาวัลย์นะครับ ไม่ให้เกิดนะครับผม เพราะว่าจะได้ เวลาขับรถก็จะได้มองเห็นนะครับผมว่ามีรถสวนมาหรือเปล่านะครับผม แม้กระทั่งจะได้ไม่รกนะครับผมเวลา มี นะครับคนเดินผ่านหรือว่ามี มาวิ่งนะครับออกกำลังกายรอบนะครับหมู่บ้านก็จะได้ ไม่มีงูกัดนะครับนี่ดาวดินก็ นำกระจกมาวางจะเห็นว่าถ้าเป็นนำกระจกมาวางนี่เขาจะตายดีมากเลยนะครับหญ้านะครับ นี่หญ้าจะตายเร็วมากนะครับผม ด้วยวางด้วยระยะเวลาเท่ากันถ้าเป็นกระจกใสนะครับจะร้อนแล้วก็อบอ้าวนะครับ หญ้าค่อนข้างตาย เร็วเลยนะครับผม ส่วนกระจกที่ทึบหรือว่าเป็นเศษไม้วางก็จะไม่ค่อยได้ตายเร็วนะครับผม ใช้เวลาหน่อยนะครับ ซึ่งนี่นะครับผมก็ดาวดินก็จะพาทุกท่านไปดูนะครับผม นะครับดาวดินปลูกไว้นะครับผม ต้นผักชูรสหรือว่าคะน้าเม็กซิโกนะครับผมตามแนวของ ต้นกล้วยนะครับผมนี่เลยนะครับผมเพื่อเป็นแนวรั้วนะครับผมแนว รั้วนะครับซึ่งจะเห็นว่ามีใบเขียวๆนั่นนะครับที่ หลุดรอดนะครับผมซึ่ง ก็ นี่นะครับจะพาทุกท่านมาดูนะครับผม ก็จะมี ที่ดาวดินมาปลูกไว้10 กว่าต้นนะครับไม่มีต้นไหนตายเลยนะครับผมนี่ แถมนะครับแทงยอดออกมาแล้วนะครับผม ไม่ตายเลยนะครับต้นนี้ก็ไม่ตายนะครับ ซึ่งหลายๆท่าน แฟนคลับทักมาเหมือนกันนะครับว่าปกติแล้วนะครับ ปล่อยไว้ธรรมชาติเฉยๆเขาก็ไม่ตายนะครับผมก็จริงอย่างที่ แฟนคลับหลายๆท่านที่ทักมานะครับผมนี่ครับเขาเริ่ม แตกยอดมาใหม่แล้วนะครับผม นี่นะครับเขาเริ่มแตกยอดมาใหม่แล้วนะครับ ซึ่งก็ ปลูกง่ายจริงๆด้วยนะครับผม ท่านใดที่ อยากลองปลูกก็ ลองตัดมาวางไว้ ตาม รั้วบ้านหรือพื้นที่ว่างของท่านดูนะครับผม ซึ่งดาวดินได้ลองทำดูแล้วครับไม่ตายสักต้นเลยนะครับ นี่นะครับ หลายท่านเห็นวิธีการนะครับไปสามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะครับก็คือ แค่ใช้เสียมนะครับทำเป็นหลุมแล้วก็นำต้นนะครับที่มีรากนะครับผมเสียบไว้ แค่นี้นะครับก็ไม่ตายนะครับผม หญ้าเริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวดาวดินจะ มาทำการตัดหญ้าให้เขาหน่อยนะครับไม่งั้นจะตายนะครับ หญ้าก็จะขึ้นเหนือลำต้นเขานะครับนี่ ไม่ตายสักต้นนะครับผม อีกประมาณสัก2 เดือนก็น่าจะ แตกกิ่งก้านสาขาเยอะนะครับผมจะได้นำไปเป็นอาหารน้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม ไม่ตายนะครับ นี่ครับดาวดิน ปลูกนะครับเป็นแนวของต้นกล้วยนี่ไว้เลยนะครับผม ประมาณเกือบ10 ต้นได้นะครับผม ต้นนี้ก็ไม่ตายนะครับไม่มีต้นไหนตายนะครับผม เดี๋ยวเขาก็จะหยั่งรากลงพื้นนะครับผมแล้วก็ จะเริ่มโตนะครับผมไม่มีต้นไหนตายนะครับผม เดี๋ยวต้องตัดหญ้าตัดอะไรออกให้เขาหน่อยนะครับ ไม่งั้นจะโตไม่ทันหญ้านะครับ นี่ครับไม่มีต้นไหนตายเลยครับ จะเห็นว่าไม่มีต้นไหนตายเลยนะครับ ปลูกง่ายนะครับผมแล้วหอยเชอรี่พันธุ์สีทองเขาจะกินเก่งมากเลยนะครับ ต้นผักชูรสหรือต้นคะน้าเม็กซิโกเนี่ยนี่นะครับ เขาจะกินเก่งมากหลายๆท่านก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับผม หรือว่ามือใหม่ที่หัดเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับลองหามาให้เขาดูนะครับ เขาจะกินเก่งมากเลยนะครับ นี่ครับต้นนี้ก็ต้นเล็กๆ ก็ดีๆนะครับยังไม่ตายนะครับผม แต่ไม่รู้จะโตทันหญ้าหรือเปล่านะครับ เขาก็ พยายาม ถอดยอดขึ้นมาเหมือนกันนะครับผมไม่ตายง่ายๆนะครับ ถือว่าปลูกง่ายจริงๆนะครับ เดี๋ยวผ่านไป1 เดือนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า นะครับต้นผักชูรสที่ดาวดินปลูกไว้ให้น้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ เขาจะแตกกิ่งก้านสาขาจะมีใบเยอะขนาดไหนกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ถ้ามันเยอะมันโตแล้วเดี๋ยวดาวดินจะมาเก็บไปให้น้องหอยเชอรี่ก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันด้วยนะครับผมว่าเขากินเก่งจริงนะครับผม นะครับท่านใดก็ที่คิดจะเลี้ยงหอยเชอรี่ก็อย่าลืมนะครับ ปลูกอาหารไว้ให้เขาด้วยนะครับผมจะได้ หาอาหารให้ได้ง่ายๆนะครับผม ซึ่งปกติแล้วหอยเชอรี่เขากินผักตบชวานะครับผมจอกกุหลาบนะครับผม แหนเป็ดแหนแดงนะครับผม แล้วก็ ยังมีต้นผักชูรสนะครับ เป็น อีกหนึ่งอาหารโปรดของเขาเลยนะครับผม นะครับยังมีต้นตำลึงนะครับดาวดินก็เก็บมาให้อยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับดาวดินนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับผมดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผม สนใจข้อมูลนั่น การเลี้ยงหอยเชอรี่หรืออยากเลี้ยงหอยเชอรี่ก็ทักมาสอบถามได้นะครับผม ดาวดินก็มีหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ ไข่หอยเชอรี่นะครับจำหน่ายทุกท่านได้ไป เลี้ยงไป ศึกษาการเจริญเติบโตต่อไปได้นะครับผม นี่ก็คือปลูกไว้ด้านข้างๆนะจากดาวดินการ์เด้นโฮมนั่นเลยนะครับผม เดี๋ยวถ้า เวลาอาหารหมดก็สามารถมาเก็บใกล้บ้านนี้เลยไปให้น้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผม ก็ วันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับคุณจะไม่พลาดการแจ้งเตือนหลังจากที่ดาวดินได้โพสต์คลิปใหม่ๆลงนะครับผมหรือท่านใดนะครับมีพืชพันธุ์อาหาร ที่น้องหอยเชอรี่ชอบกินก็สามารถแชร์นะครับหรือว่าแบ่งปันกันพิมพ์ มาใต้คอมเมนต์พิมพ์มาคอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ จะได้นำมาปรับใช้มา เลี้ยงที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมให้ทุกท่านได้รับชมต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ